ตัวไม่เหนื่อยแต่สู้ได้มาดิมุสกามิสกามิกกี้เมายิงบุ้งเรียบร้อยค่ะมาอีกเซมาอีกเซศึกล้างแค้นให้อาริเลียฉันนี่ยิงอ่ะปล่อยดาวลูกไก่มิกกี้เมานี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเลิศจ้าโอ้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะแล้ววันนี้นะคะฉันก็หยิบ Sona เนาะมาเล่นในตำแหน่ง support นะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น meta จีนหรือเกาหลีในตอนนี้นะคะ Sona เนาะก็คือติดที่ติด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  ติด Support Tier S นั่นเองค่ะโอ้ยเมื่อกี้พูดแบบติดขัดนะพวกเธอเออก็คืออ่ะมาลองเล่นตาม meta สักหน่อยแล้วคือเจอเป็นแบบซามิล่านะไม่รู้ว่าจะโดนปัดฉ่ำหรือเปล่านะแล้วก็คือเจอไซร่าอีกโอเค ก็น่าจะลำบากอยู่นะคะคือแบบอย่าพยายามอย่าโดนนางล็อกเนาะแต่เราก็ตอดได้ค่ะ ถึงจะ damage เบาแต่ก็ตอดเรื่อยๆเนาะอ่ะเดี๋ยวรอต่ออีกทีมี passive แล้วฉันจะไปยิง passive ใส่นางค่ะแบบ mini stun เบาๆเต็มตัว นี่ยิง passive หนูใส่แล้วตอนนี้ฉันเอา rune Glacial มาด้วยไงป่วนสุดจ้ะ เดี๋ยวเตรียมเข้าอีกรอบนึงเพราะว่าฉันมี passive นี่จ้าคือแบบยิงหนูมิกกี้เมาส์ไปใส่เลยนะคะเออแล้วเคสลีนไปสุดนะแต่ไม่เป็นไรฉันมี heal โยฉันมี heal โยอ่ะ เลิศก็คือแบบเคสลีนเอา ignite มาก็เลยแบบอ่ะฆ่าได้อยู่นะอ่ะเตรียมอีไซล่าอี คือโดนมันกันซีนะมันล็อกขาได้เนาะ ไม่ไหวอ่ะคือแบบต้องขึ้น tier ก่อนอ่ะไม่ว่าจะเป็น Sona ก่อน rework หรือหลัง rework คือใช้ mana เยอะเหมือนกันฉันว่าขึ้น tier น่าจะเลิศนะ เปิด mission ตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวเลยเออซามิล่าโอเคเคมาแล้วมาแล้วมิกกี้ปล่อยมิกกี้เมาส์ใส่นะคะแล้วก็ stun เบาๆพร้อมติด Glacial อ๋อ ไซร่าฝั่งนั้นก็เอา Glacial มาเหมือนกันนะอ่ะก็น่าจะเป็นไซร่า support นะคะตานี้ เจอกันหน่อยไซร่ามันอยู่ในพุ่มนี่ไงมันออกมาแล้วเจอแน่มิกกี้เมาส์ปุ่มเรียบร้อยค่ะนี่นี่ ulti ไปเลย ulti ไปเลยได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมอ๋อมันแฟดอ่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะอาจจะซูมได้ปะ อ่ะเราฆ่าได้ค่ะอ่ะคือความเลิศ คือความเลิศของ เอ ดี ไม่ต้องกลัวนะแต่ฉันจะปกป้องเธอเองด้วยการยิง passive มิสกี้มุสกามิกกี้เมาส์ ยิงมิกกี้เมาส์โอ้ยมันยิงไม่ถึง มิกกี้เมาส์ <laughs> ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมไปไปสุดได้นะฉันมีฮิวฉันมีฮิวฉันมีฮิว ถอยถอยถอยเรียนก้าพี่ดอก เกือบโดนดีนะที่เราปักหวานไว้ไม่งั้นเตรียมตุย ต้องระวังนะคือตอนนี้ยังไม่เห็นเลนก้าเลยแต่ว่าเคทลีนคือสามารถโซน trap ไปได้ก็คือลดนะคะ เอ่อได้ฟรีไหมอย่าบอกนะว่าอ่ะง่ายค่ะเออเลนเนี่ยเลนก้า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 นี่นี่นี่ stun เลยค่ะแล้วก็ปล่อยดาวลูกไก่ไปเบาๆนะไป stun แบบ mini stun เลิศเลิศ อย่าให้มันหนีก็ได้นะมิกกี้ ไม่ถึงอะตายไหมตายไหมอ่ะตายโอเค อ่า ตอนนี้ป่าฝั่งนั้นตายแล้ว ความเลิศของเราคืออะไรคะ ความเลิศของเราคืออะไร ได้ object สองชิ้นจ้า ก็คือแบบเลิศเลยต้นเกม คือแบบสบายบรือเลยนะคะ ได้ทั้งมังกร แล้วก็ได้ทั้งลิสด้วย โอเค เลิศและ อืม ไหวไหมไอริเลีย ฉันจะไปช่วยเธอ แต่ฉันไม่มี mana อะ โอะแฟดแล้ว งั้นเราก็เตรียมถอยเลยเนาะ กลับไปซื้อของเลยละกัน ฉันจะขึ้นเป็นรองเท้าลด cooldown เนาะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ฉันจะขึ้นเป็นล็อกเก็ตละกัน เอามาเพิ่มเกราะให้เพื่อนนะคะ ส่วนชิ้นต่อไปก็น่าจะไปขึ้นเป็น Imperial นะ เลนกาก็คือมาดันบ้านช่ำเลยนะคะ รู้สึกว่าเหมือนจะมาเอาคืนหรือยังไง เฮ้ยแต่มันวิ่งเร็วจังอะ คือฉันใช้ skill วิ่งเร็วแต่ก็วิ่งตามมันไม่ทันนายดอก คือแบบอะไร อ๋อ นี่นี่ตันไปค่ะ ไปดาวลูกไก่เบาๆ นี่ เป็นไง อ๊อฟ ไม่รอดอะ นี่ โอเค แต่ยังได้อยู่นะยังได้อยู่ ลีซินสู้เขา ลีซินสู้เขา ลีซิน เอาไหวไหมมิกกี้เมาส์เรียบร้อยค่ะ ตันไปเบาๆ เฮ้ย จริงๆ คือแบบมันก็เลิศตรงที่แบบมันเป็น mini stun แล้วคือเราตันได้บ่อยมาก ถ้าเราแบบพยายามกะจังหวะได้ถูกต้องอะนะ เวลาใช้ skill แล้วก็ตันอะเนาะ ก็คือเลิศนะ สมเป็น เค เอส อาคาริก็คือแบบกูไม่เหนื่อยกูสู้ได้ตายไหมเอ่ย โอเค ดีนะที่มี Sona โล heal ให้เนะโอเค อัพ ชิบหายมันเอาจริงมันเอาจริงเตรียมตัวดาว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อัน ulti ฉันซามิล่าปัดไม่ได้หรอ เมื่อกี้ฉันเหมือนแบบมันไม่หายอะ เอาใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ คือ ulti Sona ซามิล่าปัดไม่ได้ใช่หรือไม่ ดันคลิปขึ้นมาเลย ฉันเตรียมเองได้ปะอ๋อ เลือดเหลือน้อยมาก เดี๋ยวฉันเก็บเองค่ะ จะหนีไปไหนล่ะ มุสกา มุสกา มิกกี้เมาส์บุ้ม <laughs> คือแบบมันคือความเข้ากันได้นะ เวลายิง passive ของ skin นี้คือมันเป็นหนูไง ก็เลยแบบมีความคล้ายกับมิกกี้เมาส์นะคะ เออ ไอริเลียคือไปไม่ไหวแล้ว แต่เราจะไปเติมทันไหม เราจะไปซ้อนทันไหม โอเค ต้องได้นะ มิกกี้เมาส์ คือมันคือความฉ่ำนะ ไม่ตายหรอก เออ มีทั้ง locket มีทั้ง heal มีทั้ง skill heal ของ Sona อีก ก็คือ save เพื่อนฉ่ำสุดนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาป้อมบนเลยก็ได้เนาะ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวลงไปกลับบ้าน โอเคค่ะ คือตอนนี้ก็ได้ Imperial แล้วเนาะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปฉันก็จะไปขึ้นเป็น Staff of Flowing เนาะ จริงๆ Sona เนี่ยถือว่าเป็นแชมเปี้ยนหนึ่งเลยนะ ที่เหมาะกับ Staff of Flowing มาก เพราะว่าได้กด skill heal บ่อยนั่นเองนะคะ ก็คือยิ่งกด heal เราก็ยิ่งมี เอ่อลด cooldown ให้เพื่อนแล้วก็ให้ทั้งเราอ๋อนี่ค่ะปล่อยดาวลูกไก่ไป จะมารอลาดก็ไม่รอดแล้ว นี่ตันไปแล้วนะคะ แต่คือมันเหมือนแฟดขึ้นไปนะ เออแคทเธอรีนยิงมันได้ค่ะ จบเลิศ โอเค เอาจะมีไฟกันต่อเหรอ โอเคลี่ระวังนะ ถึงไซร่าออกของซับก็ยังดูแรงๆอยู่นะ อืม ฉันอยากได้ฟูจังเลยอะ คือตอนนี้จะใช้ mana หมดอยู่แล้ว นี่ ตันไปเลยค่ะ เออโอ้ เพื่อนเข้านะน่ะ ได้ไหมได้ไหม โอ้ยไม่ตาย เอานี่นี่นี่ลีซินเกือบตาย คือแบบหนูไปเข้าในป้อมอ่ะ เกือบขิดไปเลยสิคะ ดีนะที่ Sona มี locket มี heal ก็คือแบบ save เพื่อนช่ำ แต่คือไอริเลียไปลึกเกินไม่รอดแล้ว อย่าเพิ่งบวกฉันเอา blue แป๊บนึง โอเค อย่าเพิ่งบวกกันนะ เดี๋ยวฉันไปอ้อมหลังเดี๋ยวฉันไปอ้อมหลัง โอเคอ่ะสู้มาเลย สู้มาเลย กูไม่เหนื่อยกูสู้ได้แน่ ขิดไปเลยจ้า ตอนนี้ก็พยายามฟาร์มไปก่อนเนาะ แล้วก็อย่าเพิ่งตายเนาะ เดี๋ยว object ใกล้เกิดแล้วด้วย บนน่าจะนัวกันนะ แต่คือแบบ เอ่อ ฉันอยู่ช่วยเคทลีนดีกว่า เอาป้อม โอเค อ่ะได้ป้อมกลางแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมากันกลางกับสนั่นแล้วนะ ตอนนี้ฝั่งนั้นก็คือเริ่มมาล้วงกลางกันแล้วอ๋อเคทลีน เคทลีนปล่อยดาวลูกไก่ไปเลยจ้า โอ้แต่แรงมาก นี่ตันไป โอ้จะโดนไซร่าล็อกชิบหายเกือบตาย โอเค เอ่อ save เพื่อนได้ไหม ได้อยู่นะอันลอดโอเค อ่ะอ่ะนี่นี่ตัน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 มิกกี้เมาได้ไหมได้ไหมเอาได้ไหม ยิงมันยิงมันเคทลีนเลิศจ้ะเลิศก็คือใครสนั่นเวอร์นะคะ เอ ดี ซี เราอ๋อตายไหมนะ อ่า save ทันอยู่นะ โอเค เอาตอนนี้ป่าฝั่งนั้นตายแล้วนะ คือเราไปเอา object ง่ายมากเลยนะ ตอนนี้ไปเอา Baron อะไรก็ได้นะ โอเคไปเลยไหมอ่ะไม่งั้นฉันกลับนะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือได้ Staff of Flowing Water แล้วเนาะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปก็จะไปขึ้นเป็น Archangel เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเก็บ stack Tear ครบแล้วนั่นเองเนาะ ฉันว่าเดี๋ยวต้องมีไฟแน่ๆเลยอะคือแบบ Baron ก็ใกล้เกิดแล้วด้วย อย่าบอกนะว่า โอเค ยังไม่ไปนะ <laughs> คิดว่าลีซินจะพุ่งไปนะประเด็น เอ้ย ลีซินไปแล้ว ลีซินไปแล้ว ไปเติมลีซินหน่อย โอ้แรงนะนะ แรงนะนะ เอาดาวลูกไก่ไปเลยจ้า โอ้ลีซินเกือบตาย อย่าให้ลีซินตาย อย่าให้ลีซินตาย ถ้าลีซินตายเราจะไม่ได้ object ประเด็นโอเค เอ่อ ไปเก็บเลนก้าไหม เลนก้าคือลึกมากนะ เอาดีๆ ไม่รอดค่ะ ยิง stun ไฟแบบเบาๆนะคะ โอเค เราได้ Baron ฟรีแล้ว เพราะว่าเลนก้าตายนะคะ มา อ่าอ่าฮิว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  เอ่อสามคนก็น่าจะไหวแหละ เพราะว่าตัว damage อย่างเคทลีนก็อยู่กับเราด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็คือได้ Baron แล้วนะคะ อ่ะเลิศนะ ถ้าได้มังกรตัวนี้โอเค ก็คือตอนนี้ได้โซมังกรแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันจะกลับไปออกของก่อนละกัน ก็ขึ้นเป็น Archangel เลยนะคะ มันก็จะพัฒนาเป็นเซราฟพอดีเนาะ เพราะว่าเราเก็บ stack Tear ครบแล้วนั่นเองนะคะ แยกแยกกันดันนะตอนนี้ เอ่อ ลีซินไปเลยเหรอ ได้อยู่นะไม่ตายหรอก โอเค เพราะว่าฉันมีทุกอย่างรอ save เพื่อนหมดเลย ไม่น่าจะตายง่ายกันหรอกนะคะ เอ้ย ได้ไหมได้ไหมอีกโอ้โหโดนป้อมตีก็แรงใช่เล่นนะเอาดีๆแต่ฉันจะพยายาม spam heal ให้ spam heal เรื่อยๆโอเคตีป้อมไปอ่าตอนนี้ก็คือเหลือป้อมกลางนะที่ยังไม่แตกเพราะว่านางเลนกาก็คือไปดักคลิปนะจ๊ะโอเคอ่ะแต่ไม่เป็นไรเราก็ชิลค่ะเพราะว่าเรามีบาลอนนะคะเดี๋ยวเราก็รอคลิปเข้าเรื่อยๆนะคะโอเคเอาไงต่อไงต่อดีอ๋อชิบหายใครโดนอะไอริเลียอ่ะโอเคเคทลีนก็คือซูมปิด job นะจ๊ะเออโอเคก็น่าจะป้อมแตกแล้วแหละป้อมกลางอะไปลุยต่อค่ะลุยต่ออืมมันเข้าไปตันไม่ถึงอ่ะเพราะว่าแบบระยะมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะระยะตันอะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยกดล็อกเก็ตเลยแล้วก็ปล่อยดาวนะวัตยูไก่ไปเลยจ้าโอเคแล้วก็ตันต่ออ่ะเลิศเลิศอ๋อฮิวเลยเลยอ๊บเคทลินโดนล็อกแล้วก็โดนป้อมตีชีวิตมันเศร้ามากเคทลินฉันเข้าใจโอเคอ่ะฮิวฮิวฮิวอ๋อเดี๋ยวฉันจะพยายามตันไซร่ากันซีนไว้ไม่เข้าค่ะเน่ค่ะตันติดเกรเชียลไปเลยถ้าฉันโดนล็อกเมื่อกี้ฉันก็ตายเหมือนกันนะเอาดีๆโอเคเอ้ยตอนนี้มันเกิดกันสามคนแล้วอะระวังไหมถอยก่อนไหมถอยไปเอา object ก่อนไหมเพราะว่าเลนก้าอยู่เลนกลางนะแล้วก็กันกันอยู่สองคนด้วยถ้าเราพลาดอาจจะพลิกได้นะคะเดี๋ยวรอเอา Elder นะคะก็น่าจะได้แล้วนะเอาไอริเลียไปกันหรอโอเคไอริเลียไปถ่วงเวลาไว้นะคะเราก็จะได้เอา Elder แบบสบายๆเนาะ Oh my god ไอริเลียหล่อนตายหรอโอ้อย่างน้อยหล่อนก็ทำความดีนะคะด้วยการถ่วงเวลาให้เพื่อนเอา Elder นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนจะคอยล้างแค้นให้เธอเองจะหนีไปไหนล่ะจะหนีไปไหนล่ะตัวไม่เหนื่อยแต่สู้ได้มาดิวุสกามิสตามิกกี้เมายิงบุ้งเรียบร้อยค่ะมาอีกเซมาอีกเซศึกล้างแค้นให้อาริเลียฉันนี่ยิงอ่ะปล่อยดาวลูกไก่มิกกี้เมานี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเลิศจ้าโอ้ my god ถึงขนาดต้องแฟดมาฆ่าฉันเลยเหรอมาฆ่าฉันธรรมดาฉันก็ตายแล้วป่ะเออโดนกันซินช่ำไปเอา Elder แล้วคือจบเกมกันนะคะเพราะว่าเราอย่ายืดเยื้อมากกว่านี้เลยเดี๋ยวจะโดนพลิกเกมของจริงนะจ๊ะมาเริ่ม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 จากนางโอะนี่แหละตัวแรกได้ไหมไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวฉันแบบโอ้น่าจะตายแล้วแหละ <laughs> คือเคสลีนคือแรงฉ่ำแล้วนะตอนเนี้ยเดี๋ยวฉันคอยอยู่หลังๆแล้วกันโอ้แรงมากนะเคทลีนคือซูมแรงมากไม่ใช่ว่าแบบมี Elder ก็คือตายเลยหรือเปล่าเมื่อกี้อ่ะเตรียมปล่อยดาวลูกไก่ไปสกัดตีนางไซล่าจ้ะเคเอ่อเราว่าโอ๊ยทำไมเคทลีนเลือดเหลือแค่นั้นแล้วเอาจบเลยดีกว่าจบเลยจบเลยตีตีบ้านอ่าคอยยังชัวร์นะคะ ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิป Sona Support นะคะ คือที่ฉันหยิบมาเล่นเนี่ย เพราะว่าใน meta จีนณตอนนี้นะคะ Sona ก็คือติดอยู่ใน Support Tier S บวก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 นั่นเองนะคะ ก็อาจจะเป็นผลจากการที่นางได้รับการ rework มานั่นเองเนาะทำให้การใช้ ซี ซี ของนางเนี่ยเป็นวงกว้างมากขึ้นจาก ulti เนาะบวกทาง passive ของนางเนี่ย spam mini stun ได้ฉ่ำมากนะคะ ฉันคิดว่ายิ่ง Sona เนี่ยอยู่ในมือ main ที่เข้าใจการใช้ skill ของนางอย่างถ่องแท้นะ ฉันว่าน่าจะฉ่ำจึ้งมากแน่ๆเลยนะคะ ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบใจนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SERASEJAI ด้วยนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย